สวัสดีครับพบกับผมนาย crossbreaker ครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Catopia Rush นั่นเองครับผม หรือว่าเกมเนี่ย Action RPG ธีมเป็นแมว เป็นกษัตริย์แมวด้วยนะ เดี๋ยวจะดูซิว่าจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับณอาณาจักรที่แสนสงบสุข มีประชากรแมวอยู่3ตัว เอ้ย มีอะไรผิดปกตินะ ฉันต้องไปดูที่ป่าซะหน่อยแล้ว อ๋อ เราเล่นมือเดียว อ่ะ อ๋อ ชวนแมวได้ โอ้โห คนน่ารัก แมว4ตัวไปด้วยกันเลย เจ้าแมวเหมียว เฮ้ย ชวนได้อีก ชวนเลยจ้ะ ชวนยับยับ มีน้องหมูด้วย ไปกันเป็นพวงเลย ชวนเลยครับ โอเค ได้เวลา exit ออกจากหมู่บ้าน ฉันว่าเซนของฉันเนี่ยมันมีอะไรแน่เลยอะ ลองดูสิ อุ๊ย หยุดเดินเพื่อโจมตี อ๋อ โอเค โอ้โห โหดจัด ราชาแมวโหดจัด อ๋อ ต้องหลบ โหดจัดจัด โหดจัดจัดอะ เรียบร้อย ด่าน5แล้ว อุ้ย เจอกับ บอส โอ้โห หยิบหลบก่อน หลบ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  ตีมันเจ้าเหมียว ตีอีก2ที เรียบร้อย ในที่สุด ก็ กำจัดไปได้แล้ว1ตัว แต่ว่ายังมีโลกให้เราไปลุยอีก โอ้โห นี่มันจอมปีศาจ ราชาปีศาจ นี่มันเกิดอะไรขึ้นไม่ องค์ชายเซกเตอร์โดนซะแล้ว องค์ชายเซกเตอร์ ได้ถูกปีศาจควบคุมแล้ว ตอนนี้อาณาจักรของเรา ตกอยู่ในเนื้อมือของปีศาจแล้วโอ้ เอาองค์ชายไป ไอ้นี่นะ ส่วนเราก็เป็น prince เหมือนกันนะ prince ลีโอ ต้องไปทางไหน ยิงมัน prince ลีโอ ไปทางไหนแล้วเนี่ย นั่นไง ช่วยด้วยลีโอ เอา โดนพาตัวไปแล้วอ่ะ ไปตายแล้ว เจ้าลีโอ ไอ้เจ้า Prince เซกเตอร์เนี่ย มันถูกปีศาจควบคุม แล้วก็จับคนในหมู่บ้านไปด้วยเราต้องไปช่วยพวกเขา ไปช่วยคนในหมู่บ้าน โอ้ มีฮีโร่ครับผมเป็นฮีโร่นะเกมนี้ แต่ผมไม่ชอบฉากโหลดมันโหลดนานไปหน่อยนึง อาจจะแบบเขาเรียกช้านิดนึงแล้วก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เนี่ยมันโหลดช้านิดนึง ยิง ยิงเลยเพื่อน นี่แน่ เล่นง่ายอยู่นะมือเดียวเอง ใช้นิ้วเดียวเล่นโคตรง่ายอ่ะคุณผู้ชม ถือว่าไปเล่นแบบนอกบ้านอะไรอย่างงี้ก็พอได้อยู่นะ น่ารักด้วย แต่ว่าต้องกัดจังหวะหลบดีๆด้วยนะ โอเคฮิวแป๊บ ดีนะมีเสาฮิว ยิงมันนี่ มีอันตรงอันตีอะไรวะ ตอนนี้ลูกน้องเราแทงให้อยู่นะส่วนเราก็ตีไป โอเค ด่าน7ละ มันให้เราลุยถึงด่านไหนวะเนี่ย ไปไล่ลูกน้องเราไอ้นี่อยู่ เรียบร้อย อุ้ยเจอบอสแล้ว ดีนะมันตีให้อัตโนมัติอุ้ยเหตุกลายพันธุ์ อ่ะเรียบร้อย ชนะแบบง่ายๆ ปลดล็อก ชาวบ้านหนึ่งคน ใครอะ อ้าวเครื่องขัง เด้งออกมาเลยแต่ เย่ในที่สุดเราก็ได้คนใหม่มาเข้าทีมแล้ววิธีการเข้าทีม สามารถเอาเข้าทีมได้แล้ว ตอนนี้มีแมวทั้งหมด3ตัวแล้วไป ได้เวลาไปลุยใหม่ เป็นแมวพ่อครัว โอ้โหแมวพ่อครัวโคตรสาย ยิงเลย แมวสายโดด โคตรโหด โดด เรียบร้อย ส่วนราชาลีโอนี่แนวแบบว่าสายเมดอะ เหมาะสำหรับตัวที่แบบไอ้นี่นะ ไอ้พ่อครัวโคตรโหดอะไอ้ตัวพ่อครัว ดูโฆษณาเพื่อ จ้าง ตัวละครได้ เราไม่จ้างแล้วกัน แค่นี้ก็โหดมากแล้วไป เนี่ยโหดจัดมากเลยอะพ่อครัว คืออยู่ไกลปุ๊บมันโดดใส่เลยโหดจัด เนี่ย โคตรโหด คือ damage เป็นหมูด้วยไง เนี่ยดูดิไอ้พวกตัวกระจอก ตัวกระจอกกระจอยอะไรเนี่ย แป๊บเดียวตาย ไปโอ้นี่โอ้โหเหมาะกับพ่อครัวมาก โอ้โหโดนตียับยับเลยตัวทหาร เลือดโคตรน่ารัก ไป อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อได้เกาะ น่าจะเป็นบอสประจำแมปหรือเปล่าอุ้ยโดดข้ามขื่อได้ ยิงมันลูก นิดนึงอีกนิดนึง เรียบร้อย ก็ยังไม่จบอีกเหรอ อ๋ออันนี้เป็น buff อ๋อเราได้ buff เพิ่มความเร็วไม่ใช่ buff เกราะเว้ย ผมก็นึกว่า buff เกราะ โอเค ไปด่านแมป12แล้วตีโคตรโหด เฮ้ยตัวกระต่ายนี่ น่าเกลียดมากเลย โยนน่าเกลียดมากไอตัวกระต่ายเนี่ย มันโดดมันวิ่งไวด้วยนะ โอ้ด่านบอสมาว่ะโอ้โหตัวกระต่ายด้วย เราต้องใช้ buff ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะ buff เดินเร็ว โอ้โห มันโดนน่าเกลียดมากเลย โยนน่าเกลียดไปแล้ว จบ โอเคเรามา level up ตัวละครกันเถอะ เจ้าชายลีโอก่อนเลย ทีนี้ก็มารับรางวัล อันนี้ก็เป็นภารกิจเนาะ ต่อไปเราก็เปิดกาชาปองแน่นอนครับผมไอ้เกลือไม่เกลือ1โล ได้เจ้าลักกี้ ไม่รู้เกลือป่ะนะ อ๋อเป็นสายฮิว โอเคผมตอนนี้มันก็ปล่อยแล้วละ ก่อนอื่นเราก็มาดูอันนี้ อ๋ออันนี้เปิดเว็บไซต์ จดหมายรับของ อันนี้เป็น อ๋อภารกิจ อ๋อมันก็จะบอกว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างอันนี้ ร้านค้าอ๋อมีแพ็ค starter pack super pack มีหลายแพ็คให้จับจองนะผม ส่วนนี้ก็ตู้สุ่มกาชาปองนั่นเอง มีหลายตัวนะตัวหน้าตู้เนี่ยน่าจะเทพ อ่ะเดี๋ยว เอาสัก5เวล แล้วก็อันนี้อีก5เวล5เวลโอเคครับผม อ่ะ หมดตังหมด อ๋อไม่ครับตัว EXP หมดอ๋อมันมี ตัว EXP ด้วยอันนี้แหละ Building อ๋อไว้สร้างเมืองนั่นเอง ตอนนี้เมืองเรายังไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็นเมืองง่อยๆอยู่เลยฮะ น่าจะแบบ สร้างแล้วน่าจะเก็บเงินเก็บอะไรเพิ่มได้เนาะ ตัวเกมก็เล่นง่ายสบายๆน่ารักด้วยเนาะ เดี๋ยวเราลองดีกว่านะตัวใหม่เป็นยังไงมั่ง ไป ลุย ตีโดดโหดจัด เอ้ยมีฮิวอ่ะ โคตรดี แมวขนมปังโคตรน่ารัก น่ารักจัด สายทาสแมวนี่ห้ามพลาดอีกแล้วเกมเนี่ย <laughs> เออ ป่ายิง อ่ะโอ้มันอยู่ลืบ โอเค ยิงมันลูก ไม่เป็นไรพอแทงได้อยู่มีตัวฮิว เรียบร้อย มีเสาฮิว ยิงเอายิงไม่ได้อีกติดคืออีก มีค้างคาวอ่ะรอบนี้ โอ้โหแล้วมันวิ่งไวด้วยในตัวปลาเนี่ยอยู่ไหนอ่ะอ๋อมันอยู่นี่โอ้โหแล้วมันเดินอย่างไว เออ เดินไวจัด แบบน่าเกลียดน่าเกลียด เออโดดไหม ต้องอยู่ไกลๆให้มันโดด ต้องอยู่ไกลๆให้แมวเชฟโดดไป โหดจัด ถ้าเจอหลายตัวอะไรเงี้ย โอเค เนี่ยต้องลาก ต้องลากต้องลาก แมวเชฟโดด ตายหมดตี้ แมวเชฟโดด เหลือตัวไหนวะอ๋อนี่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 โอ้โหเหลืออยู่ตรง แตกโฝูงไว้นี่ เออหิว คือตอนนี้แบบผ่านสบายๆแน่นอนฮะมีตัวฮิว มีตัว damage ยิงในข้างคาวนี่เนี่ย ข้างหลังก็มีมานะเออ โอเคผ่าน เริ่มแบบกระจายแล้ว เอ้ยเห็ด วิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม ฆ่าทีละตัว จบอย่างง่าย โอ้โหเจอตัวปลาแล้วปลาแม่งเดินเร็ว ตัวปลามันเดินเร็วเว้ยไม่ใช่อะไรหรอก อีกตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อย ด่านบอสมาแล้วเป็นบอสเต่าวะ ลบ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 มันโดดมันโดด ตีบอส แป๊บเดียวจบ เคลียร์ โอเคครับผมนี่ก็เป็นความสนุกของเจ้าเกม Catopia นั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเดิมโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ